สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมดถึง สาม ครั้งนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นรวม ห้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองครั้งที่หนึ่ง ณ เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ เช้านี้ปรับขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้น แล้วก็นักลงทุนมีการเทขายทำกำไรค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดหนึ่งจุดสี่เจ็ดเก้า นะคะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสองหก นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่งบาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกริ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ